สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ ได้เป็นพระกู่มานะครับ เหนือดิน ก็พิมพ์ทรงอย่างนี้ก็ต้องตีลงทางขุนแผน นะครับก็ต้องตีลงทางพระขุนแผน ขุนแผนที่มีชื่อเสียงหน่อยก็ ขุนแผนบ้านกร่างนะครับขุนแผนอยุธยา นะครับแต่ถ้าดูจากโซนเนื้อแล้วนี่ผมก็คงต้องตีลงทางบ้านกร่าง นะครับดูจากโซนเนื้อแล้วก็คงต้องตีลงทางบ้านกร่าง พระขุนแผนนี่เป็นพระที่ถือว่าพุทธคุณ ครอบคลุมหลายๆอย่างนะครับ ทั้งสายเหนียวคงกระพันแล้วก็ทั้งสายเมตตามหานิยม นะครับ ก็ จากการสันนิษฐานก็ น่าจะสร้างก่อนขุนแผนอยุธยานะครับถ้าขุนแผนบ้านกร่างนะครับ ก็เข้าใจว่าอย่างนั้น นะฮะ ส่วนเนื้อ ก็จะดู เก่าดี นะครับภาพมีธรรมชาติความเก่านะครับ ก็โซนองค์นี้นี่ผมต้องตีลงทางสายสุพรรณนะครับ ตีลงทางสายสุพรรณทางสายบ้านกร่าง นะพระเก่านั้นเนี่ย นะครับพระเก่ามีอายุ นะครับ พระเก่ามีอายุฮะดูธรรมชาติดูดินรู้เลย นะครับ ก็ เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม นะครับเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยม นะครับ อาจจะมี เขาเรียกว่าไงนะ อาจจะสึกบ้างนะครับแต่ก็ดูสวยดูธรรมชาติดี นะครับดูสวยดูธรรมชาติดีดิน เป็นผ้าดินเผานะเห็นไหมฮะ นะครับ ดินแบ่งเป็นหลายๆชั้นเลยพระสวยนะเนี่ยดูง่าย นะครับสวยแล้วดูง่ายดี นะฮะ พระกู่เนี่ยดีอย่าง นะครับพระกู่นี่ดีอย่างคือในการดูพระนี่บางทีก็อาจจะมีได้พระหลุดพระหลงบ้าง นะครับเนาะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นพระกู่ใครเล่นพระใหม่ก็อาจจะมองคนละอย่างกันแต่ถ้าส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นพระเก่านี่ ผมรู้สึกว่า พระเขามีเสน่ห์ นะครับน่าใช้นะครับอายุพระหลายร้อยปีนะครับ 400-500 ปีนะครับหลายร้อยปีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ได้ขุนแผนมาองค์หนึ่งสวยดี นะครับก็เลยมาถ่ายให้ชม นะครับก็ตีลงทางขุนแผน พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ บ้านกร่าง สุพรรณบุรี นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดอย่างไรนะครับผมต้องขอโทษขออภัย นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ